และนี่คือบ้านสวนอินทผลัมหนึ่งที่ดินวิวเขาขนาดใหญ่มองได้อย่างสบายตาเปิดหน้าบ้านมาทุกเช้าแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติให้ความสดชื่นในทุกวันลมเย็นวิวเปิดโล่งอากาศดีทั้งวันเลยครับอยู่ได้จริงสัมผัสจริงใช้ชีวิตได้จริงตั้งแต่วินาทีที่คุณเหยียบลงจากรถเลย ครับสวัสดีครับผมนัทที่ราคาถูกทำเลดีนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออำเภออู่ทองของเราเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับบ้านสวนอินทผลัมหนึ่งของผมนะครับเป็นที่ดินวิวเขาและพร้อมต้นอินทผลัมที่โตเต็มวัยพร้อมเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งระบบที่ผมวางไว้ให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการรดน้ำระบบการดูแลนะครับแปลงนี้นะครับบอกได้เลยว่าราคาจับต้องได้อีกต่างหากถัดมานะครับสำหรับการเดินทางที่ดินของเรานะฮะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่ดินที่ติดถนนลาดยางนะครับเดินทางจากนะครับเซ็นทรัลเวสเกตเพียงชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับจากเส้นสามสี่ศูนย์นะครับเส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับตัดเข้าเส้นมาลัยแมนนะครับแล้วมาเจอวงเวียนหอนาฬิกานะครับตัดเข้าเส้นสามสี่เจ็ดสองนะครับตรงเข้ามาจนถึงนะครับสี่แยกหนองประดู่จุดสังเกตจะเป็นอบตหนองประดู่นะครับแล้วถ้าตัดเข้ามาเส้นสี่ศูนย์ห้าสองนะครับผ่านหน้าอบตหนองประดู่ประมาณสามกิโลเมตรนะครับมองซ้ายมือจะเจอป้ายวัดนะครับหนองไก่เหลืองเส้นนี้จะเป็นเส้นสี่ศูนย์สองสองนะครับตรงตามเส้นทางนี้เข้ามาเลยนะครับเพียงประมาณนะครับประมาณเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับก็จะเจอสวนอินทผลัมของเราแล้วนะครับ ชีวิตคุณภาพที่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆตัวคุณอยู่ในชุมชนหมู่หกมีเพื่อนบ้านมากมายโรงเรียนตลาดสดในกรณีฉุกเฉินอยู่ใกล้กับศูนย์สุขภาพหนองประดู่เพียงห้านาทีเท่านั้น เซเว่นอีเลฟเว่นและทุกอย่างห่างเพียง ห้าถึงเจ็ด นาทีใช้ชีวิตได้อย่างคล่องตัวทุกอย่างมีครบอยู่ในที่อยู่แปลงนี้แล้ว ไม่ใช่ที่ดินทุกแปลงที่จะมาพร้อมกับต้นอินทผลัมที่โตเต็มวัยและไม่ใช่ทุกโครงการที่คุณจะสามารถเป็นเจ้าของที่ดินที่ครบครันในทุกด้านด้วยราคาที่จับต้องได้ในขนาดนี้ถัดมานะครับรายละเอียดของแปลงนะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อยเจ็ดสิบตารางวามีทั้งหมดสามแปลงนะครับส่วนเนื้อที่หนึ่งไร่ก็มีทั้งหมดสามแปลงเช่นกันนะครับขนาดนะครับสองไร่สามไร่และสองไร่สองงานจะติดถนนลาดยางด้านหน้านะครับในราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยในเนื้อที่สามร้อยเจ็ดสิบตารางวาเนี่ยเราฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายให้นะครับส่วนจำนวนของอินทผลัมของแต่ละแปลงนะครับแต่ละแปลงมีเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไร่นะครับหรือจะสามร้อยเจ็ดสิบตารางวานะครับส่วนที่แปลงใหญ่ก็จะเป็นตามอัตราส่วนขึ้นไปนะครับระบบเราวางให้หมดเรียบร้อยไม่ได้เป็นระบบน้ำหยดระบบการรดน้ำนะครับทุกอย่างเราดูแลให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรายละเอียดของแปลงด้านหน้านะครับเราก็จะมีแปลงสองไร่นะครับแปลงนี้จะเป็นแปลงสามไร่ที่อยู่ด้านหลังของเราส่วนด้านนู้นก็จะเป็นสองไร่สองงานนะครับสำหรับคนที่จะหาที่ดินที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะครับหรือจะเปิดร้านค้าที่เป็นที่ดินติดถนนที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแล้วนะครับแปลงนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับบรรยากาศนะครับที่เปิดออกมาแล้วโล่งโปร่งสบายได้เห็นวิวเขาลูกโตๆเป็นเขาพ่อปู่ ซึ่งเป็นเขาเอกของเรานะฮะ ราคาดีๆราคาโดนๆแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเรามีของแถมที่นอกเหนือจากต้นอินทผลัมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณะกว้างๆบดอัดอย่างดีนะครับหกเมตรนะครับรั้วคาวบอยด้านหน้าสามชั้นนะครับและแถมรั้วลวดหนามทุกแปลงแบ่งอาณาเขตให้ชัดเจนเรียบร้อยนะครับแล้วเรายังมีไฟฟ้าประปาเชกเช่นทุกแปลงที่เราเคยทำให้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลช่วงแรกๆนะครับทุกอย่างรวมอยู่ในราคานี้หมดแล้วนะครับเพียงมัดจำแค่ สองหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้นนะครับจ่ายส่วนที่เหลือในวันโอน บ้านสวนที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ไม่ต้องรอลุ้นผลผลิตไม่ต้องเหนื่อยกับระบบที่ดินที่มีคุณภาพพร้อมต้นอินทผลัมโตพร้อมทำเงินพร้อมให้คุณได้ใช้ชีวิตนี่คือคำตอบครับที่ทั้งชัดเจนทั้งใช่และพร้อมที่สุดในตลาดตอนนี้สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบ้านสวนอินทผลัม ที่ดินทำเลดีราคาโดนๆแบบนี้นะครับรีบด่วนเลยนะครับเบอร์ติดต่อนะครับเตรียมจดนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกนะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า แปดเบอร์นี้ทักบ้านเขียวได้เลยนะครับหรือถ้าใครต้องการติดต่อช่องทาง Facebook นะครับผมมีนะครับแฟนเพจนะครับที่ดินราคาถูกทำเลดีลิดแลนด์นะครับเข้ามาทักดูข้อมูลได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลได้เลยเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ทุกอย่างที่คุณต้องการรู้เดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วเจอกันครับ